สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาหารสมอง พื้นที่เล็กๆ ที่จะช่วยคุณคิดให้ลึก มองให้กว้าง และสร้างชีวิตให้มีพลัง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญมากๆ เรื่องหนึ่ง เรื่องที่ผมเชื่อว่า ถ้าใครเข้าใจมันได้อย่างแท้จริง ชีวิตจะเปลี่ยนไปตลอดกาล หัวข้อในวันนี้ก็คือ เลิกโทษโชคชะตา แล้วมาสร้างโชคเอง เพราะบ่อยครั้งที่เราพูดว่า เขาโชคดี เขามีดวง ฉันมันไม่มีบุญแบบเขา ชีวิตมันไม่ยุติธรรม ใช่ครับ ชีวิตอาจจะไม่ยุติธรรม แต่การมัวนั่งโทษโชคชะตา ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเลยสักนิดเดียว part หนึ่งครับ โชคดีมีจริงไหม แล้วมันมาจากไหนกันแน่ ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจก่อนว่า โชคดีมีอยู่จริงครับ แต่สิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจก็คือ โชคดีมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญร้อยเปอร์เซ็นต์โชคที่คนอื่นเห็นว่าฟลุกหรือบังเอิญ แท้จริงแล้วเกิดจากการเตรียมตัวที่ดี บวกกับโอกาสที่เข้ามา เท่ากับโชคดี ลองคิดภาพดูครับ นักร้องดังที่วันหนึ่งมีไวรัลคลิปใน TikTok แต่เบื้องหลังเขาซ้อมร้องเพลงวันละสี่ชั่วโมงมาหลายปี เจ้าของร้านอาหารที่อยู่ดีๆ ลูกค้าแน่นเพราะมีดารามากิน แต่เขาเปิดร้านมา สิบ ปี ไม่เคยหยุดพัฒนาเมนู คนที่หุ้นขึ้นแล้วคนบอกว่าโชคดี แต่เขาอ่านกราฟเรียนเศรษฐกิจทุกคืนมาเป็นปี นี่ไม่ใช่โชคฟลุกนะครับ แต่มันคือผลของการเตรียมตัวบวกกับจังหวะที่มาถึง โชคดีเท่ากับ ฝีมือ บวกเวลา บวกการไม่ยอมแพ้ part สองครับ อาการของคนที่ติดกับดักโชคชะตา เราหลายคนเคยติดอยู่ในกับดักนี้ คือคิดว่าชีวิตเราก็แค่นี้แหละ เพราะมันถูกกำหนดมาแล้ว บ้านเราไม่รวย เราก็ไม่มีวันรวย เรียนไม่เก่ง ชีวิตเราคงสู้คนอื่นไม่ได้ เคยล้มเหลว ก็จะล้มเหลวตลอดไป นี่คือคำสั่งในสมองที่ทำให้เราไม่พยายามอีก เพราะเราคิดว่าพยายามไปก็เปล่าประโยชน์ เพราะโชคไม่เข้าข้าง แต่ความจริงคือ โชคชะตาไม่ได้ผูกมัดคุณ ความคิดคุณต่างหากที่ผูกคุณไว้ เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มเชื่อว่า ฉันเปลี่ยนโชคตัวเองได้ สมองคุณจะเริ่มหาทาง มือคุณจะเริ่มทำ ใจคุณจะเริ่มฮึดสู้ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของคนโชคดี part ที่ สาม ครับ คนที่สร้างโชคได้ มีนิสัยยังไง เขาลุกก่อนที่จะมีโอกาส เขาไม่รอโอกาส แต่สร้างเวทีให้โอกาสมาเห็นเขา เช่น สร้างคอนเทนต์ก่อนที่จะมีคนดู ออกงานแม้ยังไม่มีแบรนด์ สมัครโปรเจกต์แม้ยังไม่มั่นใจ เขาซ้อมเสมอแม้ไม่มีคนดู โอกาสไม่เคาะประตูบ้านคนที่ยังนอนอยู่ มันจะไปเคาะบ้านคนที่กำลังทำอะไรบางอย่าง ทุกวันคือการซ้อมเพื่อรอวันที่โชคมาเจอคุณโดยไม่บังเอิญ เขาไม่ใช้คำว่าไม่ได้ง่าย ๆ โลกนี้คนที่ล้มแล้วลุกไวที่สุด มักเป็นคนที่โชคดีที่สุด เพราะเขาไม่เสียเวลาไปกับการบ่นหรือโทษใคร เขาขยายความเป็นไปได้ในหัวตัวเองให้มากขึ้น คนธรรมดาโชคดียาก แต่คนที่คิดใหญ่ มองไกล กล้าลอง จะเพิ่มโอกาสโชคดีทุกวัน part ที่ สี่ ครับ แล้วเราจะเริ่มสร้างโชคของตัวเองได้ยังไง นี่คือ สี่ ขั้นตอนเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่โชคเข้าข้างทุกวัน หนึ่ง. เปลี่ยนมุมมอง หยุดพูดว่าชีวิตฉันไม่มีทางเป็นแบบนั้นได้ แล้วเริ่มพูดว่า ฉันจะหาทางให้ได้ถึงยังไม่รู้ก็ตาม เพราะความคิดที่คุณบอกตัวเองทุกวัน คือสิ่งที่คุณจะกลายเป็น สอง. ลงมือทำแม้ยังไม่สมบูรณ์ อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อม เพราะโอกาสไม่ได้รอให้คุณ perfect มันรอแค่คุณลงมือแล้วค่อยปรับระหว่างทาง สาม. พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่โอกาสจะเดินผ่าน อยู่กับคนที่มีเป้าหมาย อยู่ในสภาพแวดล้อมที่กระตุ้นความคิด ฟัง Podcast อ่านหนังสือ ไปอีเวนต์ ไปเวิร์กช็อป ยิ่งคุณอยู่ในจุดที่มีคลื่นพลังบวกมาก โชคก็ยิ่งเข้าใกล้คุณ สี่. เตรียมตัวเสมอ คุณไม่รู้หรอกว่าวันโชคดีของคุณจะมาวันไหน แต่มันไม่มีทางมาถ้าวันนั้นคุณไม่ได้เตรียมพร้อม ดังนั้น ฝึกไว้ก่อน เรียนไว้ก่อน ลองไว้ก่อน ทำไว้ก่อน ถึงวันนั้นจะมา คุณจะพร้อมคว้าโชคไม่ใช่แค่มองมันผ่านไป part ที่ ห้า ครับ ตัวอย่างจริงของคนที่สร้างโชคเอง แจ็คหม่าเคยถูกปฏิเสธงานกว่า สามสิบ ครั้ง แต่เขาไม่โทษโชค เขาเรียนรู้สร้างระบบ สร้างอาลีบาบา เจ เค Rowling นักเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ที่โดนปฏิเสธจากสำนักพิมพ์ สิบสอง เจ้า แต่ไม่หยุดส่ง เพราะเธอรู้ว่าโชคมาพร้อมความพยายาม คุณเองที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ แค่คุณฟัง Podcast นี้จบ แสดงว่าคุณเริ่มเปลี่ยนโชคชะตาแล้ว สรุปนะครับ เลิกโทษโชคชะตา แล้วก็สร้างโชคเองจำไว้นะครับ โชคดีไม่ใช่เรื่องฟลุก แต่มันคือการเตรียมตัวบวกจังหวะ คนที่โชคเข้าข้าง คือคนที่ลุกก่อนที่จะมีโอกาส ไม่ต้องรอให้โลกยอมรับคุณ แต่ให้คุณทำจนโลกหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชีวิตคุณไม่ใช่ละครที่เขียนบทไว้แล้ว แต่เป็นเวทีที่คุณจะเขียนเรื่องราวของตัวเอง ทุกวันที่คุณเลือกที่จะลุก แทนที่จะรอ คือทุกวันที่คุณกำลังสร้างโชคด้วยมือของคุณเอง ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบ ถ้า Podcast นี้กระตุกใจคุณ ได้ช่วยกดแชร์ส่งต่อให้คนที่ยังติดอยู่กับคำว่า ชีวิตมันไม่แฟร์ เพราะชีวิตจะเริ่มแฟร์เมื่อคุณเลิกโทษโชค แล้วลุกขึ้นมาสร้างมันด้วยสองมือ นี่คืออาหารสมอง และผมขอฝากไว้ว่า คุณไม่ต้องโชคดีแต่เกิด แค่เลือกเกิดโชคจากสิ่งที่คุณลงมือทำ และเจอกันในตอนหน้า สวัสดีครับ อาหารสมอง